รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาวหนีเที่ยวกันนะคะ วันนี้ระดับลูกเกดมาทั้งทีนะคะ ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ จะพามาคาเฟ่ที่สวยแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็มีอาหารอร่อยด้วย ดูจากวิวของเราสิคะ
ใช่ ใช่ ข้างหลังคือวิวแม่น้ำเลยนะครับผม อือฮึสวยงามมากบรรยากาศดีมากครับ
บรรยากาศดีมากชิลมาก วันนี้นะคะลูกเกดจะพามาที่ NabiCafe ค่ะ ที่นี่นะคะไฮไลท์เด็ดนะคะ จะเป็นคาเฟ่ผีเสื้อ และนอกจากที่จะเป็นคาเฟ่ผีเสื้อแล้วจะมีผีเสื้อนะคะ
อืม
น้องตัวเป็นๆเลยนะคะ ให้เราได้ให้อาหารผีเสื้อด้วย
อืม ฮะ ให้อาหารผีเสื้อด้วยเหรอ
ใช่
งั้นไปเลยดีกว่า ไป ไปชมกันเลยให้อาหารผีเสื้อเขากินอะไรอะ
ไปไปให้อาหารผีเสื้อ ไป
เนาะอ่ะไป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 สวัสดี
ลอง
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
พี่ครับผมรบกวนแนะนำตัวกับแฟนรายการหนีเที่ยวกันนะครับผม
ครับผมก็เอ่อชื่อชาญนะนะก็เรียกชื่อเล่นว่าชาญ
เชื่อครับ เออ
ถ้างั้นลูกเกดขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ ที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเป็นแบบ NabiCafe เป็นไปมายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วของเราเนี่ยก็เป็นรีสอร์ทด้วยนะก็เป็นอา NanaResort
อ่า
ครับ
ก็เปิดมาตั้งแต่ปีห้าสอง
อืม
ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่สิบหกแล้ว
ครับ
โอ้
นะฮะก็
อืม สิบหกปีแล้ว
โห
ครับสิบหกปีแล้วครับผมฮะ
แล้วก็ NabiCafe นาบีคือ
นาบีก็คือภาษาเกาหลีก็คือแปล
อืม
ค่ะผีเสื้อ
ว่าผีเสื้อตรงตัวอยู่แล้วปกติผีเสื้อเนี่ยเราเราเลี้ยงในกรงเนี่ยเราเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาหารของผีเสื้ออาหารธรรมชาติคือเราจะมีพวกดอกไม้
อ๋อ
ซึ่งเขาก็จะกิน น้ำหวานจากเกสรดอกไม้เนี่ยเป็นอาหาร
ครับ อืม
แต่ด้วยเนื่องที่ว่าในในกรงเนี่ยมันอาจจะมีจำนวนดอกไม้เนี่ยน้อย
จำกัดอ๋อ
จำกัดนิดหนึ่ง
ครับ
นะเราก็เลยเอาพวกผลไม้พวกแตงโมพวกอะไรนะไปให้เขาทีนี้สมมติถ้าหากว่าเราอยากจะให้น้องๆเข้ามาตอมเรา
อืม อือฮึ
มากๆเต็มตัวเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีไม้น้ำหวานเพื่อล่อให้เข้ามานิดหนึ่งแล้ว
อืม ครับผม
โอ
มันก็จะมาตอมตัวเราเต็ม
้
อ๋อแล้วก็ให้แบบ
ไปเลย
อุ๊ย
นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช
โอ่
ผม
ครับใช่
้
เลยอยากเห็นภาพแล้วอะ
ครับ
ไป
พี่ชาญพา
งั้นเดี๋ยว
ยินดี
บนไปเลย
พี่ชาญ
เจอเลย
นะ
นำพาเราไปเลยค่ะ
ครับเจอเลยครับตอนนั้นเจอเลยครับเจอเลยครับ
ได้ไป ไปให้อาหารผีเสื้อกัน
เชิญเลยค่ะ
ครับเจอเลยครับเจอเลยครับ
เชิญเลยครับพี่ชาญ
อุ้ยจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเห็นใกล้ชิดแล้วก็อยู่แบบเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ
ผีเสื้อกระท้อนนะครับ นี่ดูเทียบกับหน้าผม
<laughs>
เออเขาผสมพันธุ์กัน
นี่โชคดีมากนะที่มาคนอื่นมาดูไม่เคยเจออย่างนี้นะ
ยังไงกิจกรรมนี้เชื่อว่าน้องๆเด็กๆที่มากันเป็น family ต้องชอบแน่นอน
ส่วนมากเด็กๆชอบชอบ
ชอบครับชอบ
น่าใช่ค่ะ
เด็กๆชอบอาหารไทยอาหารยุโรปเครื่องดื่ม
ครับ
อ่าครบครันเลย
ขนมหวานเรามีเรามีเรามีครบทุกอย่างนะ
เมื่อกี้นะคะ ลูกเกดแอบไปกระซิบขอ voucher จากพี่ชาญมาแล้วนะคะ ให้แฟนๆหนีเที่ยวกันเป็นพิเศษเลยค่ะ
เอ้ย ชีวิตวันวันๆพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจ คำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริง ๆ ใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
สุขทันทีที่เที่ยวไทย World Gas ใหม่ แก๊สกระป๋อง World Gas มีจำหน่ายแล้วที่ Tops อิสระสุขแบบชีวิต Plus Well All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus
พี่ชาครับบ้านผีเสื้อได้ข่าวว่าเพิ่งทำมาไม่กี่ปีนี้ใช่ไหมครับ
ก็เราเริ่มทำตั้งแต่ปี หกสาม เนื่องจากว่าตอนนั้นโควิดมาพอดี
อืม
ครับ
ค่ะ
พอโควิดมาเนี่ยเรื่องสถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยของกรมอุทยานเนี่ย
อืม
ปกติกรมอุทยานเนี่ยเขาจะมีสถานที่ชมผีเสื้อ ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เขาจะปิด เราก็ได้วิกฤตเป็นโอกาส
โอ๊ย
ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยเราควรจะจำลองผีเสื้อที่อุทยานมาที่นี่นะเพื่อที่ว่าลูกค้า
อา
อ๋อ
เนี่ยเวลาลูกค้ามาเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องไปไกลเพราะอุทยานเนี่ยอีกยี่สิบโล
อะฮะ ครับผม
อ๋
พอลูกค้ามา
อ๋อ
อ
พักที่นี่ปั๊บก็ได้ชมผีเสื้อเลย
เออ
อันนี้มีค่า ค่าใช้จ่ายไหมคะใน
อาค่าใช้จ่าย
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่าใช้จ่ายไม่มีเลยนะเพราะ
การค่า
อ้าว
เข้าเนี่ยฟรีแต่ว่าถ้าอยากจะให้น้องๆเข้ามาตอมตัวเรามากๆ
อ๋อจะมี
อาเพื่อการ
เนี่ยเราก็จะอาจจะมี
อา
ถ่ายภาพที่สวยงาม
ไอ้ไม้น้ำหวานมานิดหนึ่ง
อ๋อ เข้าฟรี แต่ว่าเราก็คือเหมือนซื้ออาหารให้ ให้กับผีเสื้อเขาแค่นั้น
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ไ
อ่าเชิญเลยครับ
นะ
ป
เชิญเลยฮะเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ได้ครับอาตามเข้ามา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
มา ปึ๊บ
เราก็จะมี
โอ๊ย
คือวงจรชีวิตผีเสื้อจะมีอายุประมาณสี่สิบห้าวัน
ครับผม
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นไข่
อือฮึ
ค่ะ
เป็นหนอนไปเป็นดักแด้แล้วก็ไปเป็นผีเสื้อ
ครับ อือฮึ
อืม
พอเป็นผีเสื้อเสร็จปั๊บก็จะเกิดลูกวัฏจักรก็จะไปเป็นออกลูกออกหลานก็ประมาณสี่สิบห้าวัน
อืม อ๋อเป็นดักแด้
อันนี้เราสามารถเข้าไปได้เลยไหมคะ?
ได้ เข้าไปได้เลยเพราะว่าเพราะว่าอันนี้กรงเล็กเชิญ
เข้าไปได้เลยนะครับ ครับ
โอ้
เลยครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
นี่ค่ะ
เชิญเลยครับ
ใช่นี่ไง
อุ๊ย
นี่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เลยเปล่าครับ หรือมีใหญ่กว่านี้ครับ?
ในนี้ในนี้จะใหญ่ที่สุดคือผีเสื้อกระท้อนนะฮะจะเป็นผีเสื้อกระท้อนกลางคืน
ครับ อ๋อผีเสื้อกระท้อน ครับผม
แต่ว่าถ้าจะใหญ่มากกว่านี้ที่อื่นก็มีอันนี้ครับผม
อ๋อคือเท่ากับตัวนี้เป็นพระเอกของงานที่ตัวใหญ่ที่สุดของที่
อา
ครับ
นี่เลย
แต่น่ารักมากเลยอะ
นี่ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นผีเสื้อใหญ่ขนาดเนี้ยครับผม
ครับ
อืม น่ารักมาก
อ่าอันนี้ก็คืออ่าไม้น้ำหวานที่เราจะให้ให้ผีเสื้อเข้ามาตอม
อ๋
ครับ
เพื่อที่ว่าเราก็ต้อง
ออา
นิ่งนิดหนึ่ง
อา
หนูพร้อมจะเป็น
แล้วพอเข้ามาตอมเสร็จ
ได้ๆ
แบบ
ปั๊บเราก็ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
พร้อมเลย
ได้เลยอะคราวเนี้ยต้องนิ่งเพื่อ
ใกล้ๆครับผมฮะ
เอาเลยใช่
ให้เขามาตอม คราวเนี้ย อะ
อา นี่ นี่
อืม
เป็นไง
ที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ยนะอันนี้พวกพวกไข่เขาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
พวกไข่
นี่คือไข่เหรอคะ
เราก็จะเอาไข่เขาเนี่ยเก็บแล้วไปไว้ที่ ใบไม้
โอ
ครับ
้
เพื่อเราจะได้เพาะพันธุ์ต่อไป
เออ เขาผสมพันธุ์กัน
<laughs> นี่โชคดีมากนะที่มาคนอื่นมาดูไม่เคยเจออย่างนี้นะ
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเห็นใกล้ชิดแล้วก็อยู่แบบเยอะๆแบบนี้เลยค่ะครั้งแรก
ตัวใหญ่อยู่ไหน
นี่อยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างล่าง
ได้ ๆ ๆ โอ้โฮ ตัวใหญ่มาก นี่ ผมเป็นผู้ชายที่เหมาะกับอะไรสวย ๆ งาม ๆ นะครับ อะไรสวย ๆ งาม ๆ จะเข้ามาหาผมหมดเลยนะครับ ดูสิครับ นี่ ๆ คืออันเนี้ย อันเนี้ย ใหญ่ ใหญ่มากที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอ ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเจอมา
ใช่จะของตัวเป็นๆเนาะอ๋อ
ใช่ เป็นตัวเป็น ๆ เลย ผีเสื้อกระท้อนนะครับ นี่ดูเทียบกับหน้าผม
<laughs>
เห็นไหม
อันนี้คือข้างในก็จะเป็นตัวดักแด้ที่พร้อมจะออกมาเป็นผีเสื้อนะฮะอันนี้ก็คือผีเสื้อพันธุ์กระท้อนซึ่งอันเนี้ย
อืม ครับผม
หนักๆเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือเขาจะรอรอรอออก
อ๋อ
ลอง
เป็นตัว
ลอง
ถ้าบางตัวโอ้ใช่นี่หนักหนักค่ะ
ครับ
ใช่ ๆ นี่ไง
จะหนักกว่าบางตัวอันนี้คือก็คือเขามีชีวิตอยู่รอรอที่จะคลอด
ครับ ครับ
รอเขาอืม
ออกมา
ใช่ก็มันก็ที่เราเห็นนะมันก็ค่อยๆปริปริออกมาปริออกจากดักแด้
ครับผม อะฮะ
จำได้พี่ชายบอกว่ามีกิจกรรมที่ให้พวกเราทำอีกอย่างหนึ่งเป็นกิจกรรมอะไรคะ
อืม คือเพ้นเพ้นหน้าคุกกี้ ดี ไอวาย
ว้าวไปค่ะ
นะฮะ อ่าเชิญเลยครับ
เออโดยปกติแล้วกิจกรรมนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
กิจกรรมนี้เราก็รบกวนขอเก็บค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งนะ
ครับ ประมาณเท่าไรครับผม?
น่าจะมี
อันนี้ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่าโอเคอุ้ยโอเคเลยน่ารัก
ครับผมครับ
น่ารักใช่
ครับ
มากๆก็คือสามารถทำแล้วก็เอาไปทานได้เลยนี
เอาไปได้เลยทำเดี๋ยวแล้วไปได้เล่ยครับผม
เป็นของที่ระลึกด้วยทาน
ครับผมนะ
ใช่
ได้ด้วย
ลูกเกด
ลงมือกันเลยดีกว่า
เป็นสีส้มไปเลย
เอ้ยน่ารักจังเลย
อืม
นะชึบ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 
อา
นี่อ่ะได้ละใกล้ละใกล้ความจริงละ
นี่ ใกล้ความจริงแล้วเดี๋ยวพี่ขอสีชมพู
อืม อ่ะมาชมพูมา
นี่
เขียวขอเขียวหน่อยมา
เอา เอาเลยเขียว
ขอโทษนะครับนี่
นี่
ชึบ
Marshmallow แปะไว้ตรงนี้
อ่าได้ละ
นี่ ฮะ
เธอ
อันนี้โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ พี่ชอบดูนี่ นี่ดู โจ๊กเกอร์
ค่ะนี่ก็เข้าคอนเซ็ปต์นะคะนาบีก็ต้องเป็นผีเสื้อนะคะอ่าโอ้โห
อา นี่ นี่ไง
พี่บอลคะมาไหนๆก็ไหนๆพี่บอลลองชิมหน่อยนะคะ
ครับ ฮะ ให้ชิมเลยเหรอ?
ชิมค่ะ
อืม อันนี้อร่อย คุกกี้หวานด้วยอร่อยลองชิมดูกินได้
อร่อยไหมคะอร่อยใช่ไหมคะ
กินได้
ทานนะคะ
อืม คุกกี้เขาอร่อยด้วย
อืม
อืม อร่อย
อืมอร่อยค่ะยังไงกิจกรรมนี้เชื่อว่าน้องๆเด็กๆที่มากันเป็น family ต้องชอบแน่นอน
ส่วนมากเด็กๆชอบชอบ
ชอบครับชอบ
น่าใช่ค่ะ
เด็กๆชอบ
ผู้ใหญ่ยังชอบเลยค่ะ
ใช่ครับ
เป็นกิจกรรมที่น่ารักมาก
อืม
ตอนนี้ค่ะลูกเกดว่าน่าจะใกล้เวลาที่เกดชื่นชอบอีกแล้ว
ใช่ครับ
เวลาอะไรคะพี่บอล
<chuckles> เวลาทานอาหารครับผม
อ่าใช่เลยค่ะ
นี่เป็นช่วงของรายการที่จะมีอาหาร Signature ของตามที่ต่าง ๆ นะครับผม
ใช่
ถ้ามา NabiCafe ปั๊บเราก็ต้องมีอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารยุโรปเครื่องดื่ม
ครับ อือฮึ
อ่าครบครันเลย
ขนมหวานเรามีเรามีเรามีครบทุกอย่างนะครับผม
ครับผม
งั้น
ครับ
ลูกเกดว่าลูกเกดต้องให้พี่ชาญพาไปแล้วค่ะไปค่ะพร้อมไป
ยินดีครับยินดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พี่ชายครับงั้นรบกวนแนะนำแต่ละเมนูเลยครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงครับ
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสันนอกออสเตรเลีย
เนื้อสันนอกออสอ๋อ
ย่างอันนี้เอ่ออันนี้ย่างแบบจิ้มแจ่วแบบย่างแบบ
ได้
อืม
มีเดียมแรเลย
งั้นชึบอืมมาน้องจะ
ครับ
ได้
เป็นผู้ชิมให้นะคะ
ได้เลย เป็นไงบ้าง
อืมอืมนุ่มแล้วก็หมักเนื้อโอเคมากค่ะ
นุ่ม ครับผม
อันนี้คือเมี่ยงหมูปลากุเรานะวิธีทานเราก็คือห่อกับผักนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เหมือนกับทานเมี่ยงคำอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
เป็นไงคะพี่บอล
อือหือ
แซ่บไหมดีไหมฮะปลากุเลา
ถูกปากมากทั้งน้ำจิ้มทั้งรสชาติความเผ็ดของพริก
ใช่ไหมพี่บอลจะชอบอะไรอย่างงี้แล้วก็มีแบบว่า
สุดยอดมากครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอด
อืม
อันนี้จะเป็นยำผักกูดกุ้งสด
อืมอืม
นะซึ่งผักเนี่ยก็จะเป็นผักแถวๆนี้แหละผักตาม
มาขออนุญาต
อ๋อเพราะว่า
แม่น้ำนี่แหละ จะสดมากครับผม
แก่งกระจานเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องผักกูดใช่ไหมพี่ชาญ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไง
อืม อร่อยอร่อย
ครับ อันนั้นก็เป็นปลากระพงทอดสมุนไพรทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผมนี่มีเครื่องเคียงเขาด้วยนะฮะ
ครับก็สมุนไพร
เรามาที่แก่งกระจานเนี่ยอาหารส่วนมากนะสิ่งที่ชัดเจนเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของแต่ละที่นะจะเด็ดมาก
เด็ดมาก
ครับ
เผ็ดแซ่บมาก
ถ้ามาเมืองเพชรเนี่ยต้องเป็นมะนาวเมืองเพชร
อ๋อมะนาวเมืองเพชร
รสมันถึงจะจัด อันนั้นก็เป็น angel hair นะพริกกระเทียมเบคอนนะฮะก็ออกไปทางแนวยุโรปนิดหนึ่งครับ
อืม อ่าลองดูก่อน
ขอบคุณมากครับ
ได้เลย ไงบ้าง
อร่อยอร่อย
ครับ อันนั้นก็เป็นนาบี dip มันก็จะมีมีพวกหอมทอด
อ่าเฟรนช์ฟรายเหมือนของกินเล่นนะครับนะมี
แล้วมีเฟรนช์ฟราย ใช่แล้วก็มี hash brown เนี่ยสามอย่าง
อ๋อ
เราทานของคาวกันแล้วนะคะพี่ชาญบอกว่าที่นี่ไม่ใช่เด็ดแค่อาหารนะคะ
อืม
คาเฟ่ NabiCafe ก็ต้องเด็ดที่ขนมและของหวานด้วย
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับอืม
นั่นแหละค่ะคนอย่างเราทานคาวต้องทานหวานนะคะไป
ผม
อ่าได้เดี๋
ทานของหวานกันเลยค่ะ
ครับ
ยวไปของหวานต่อ โอเค ตรงหน้าเรามีอะไรบ้างครับพี่ชาญ
แก้วแรกเนี่ยแก้วแรกจะเป็นชาไทยนาบีแก้วที่สองก็จะเป็นอเมริกาโน่ส้มยูสุแก้วที่สามก็จะเป็นส้มยูสุโซดานะครับ
ค่ะ
อืม
และแก้วที่สี่ก็จะเป็น rosé lemon ส่วนเค้กก็สีดำนี่ก็จะเป็น dark chocolate lemon นะอันนั้นก็จะเป็นเค้กแมคคาเดเมียอ่าแล้วก็ที่เป็นรูปผีเสื้อก็จะเป็นครัวซองอัลมอนด์ถัดไปจานสุดท้ายก็อันนั้นคือจะเป็น honey toast
ไหวไหม
อ่ะลุย
เห็นแล้วนี่เลยเก็บพร้อมอยู่แล้วนะ
ได้ค่ะ
อ่า อืมเออสตรอเบอรี่มันอร่อยมีผลไม้หลายอย่าง
อ่า ใช่ไหมอ่านี่เป็นโทสนะคะ
อืม อร่อยครับพี่ชาน
ก็จะมีทั้งไอศครีมทั้งผลไม้นะคะ
นี่
อืม ไอศครีมอร่อยนะ
อเมริกาโน่ส้มยูสุ
ส้มยูสุค่ะ
อืม
เมนูนี้ก็จะบอกว่าได้ความ fresh
อ่า
ได้ความสดชื่นของตัวโยสุก็มีความกลิ่นหอมของยูสุแล้วก็หอมกาแฟไปในตัว
ครับ
อร่อยค่ะอร่อยสดชื่นสดชื่น
อืมอา
แก้วต่อไปนะคะยูสุโซดาค่ะนี่สีสันสดใสน่ารับประทานมาก อืมอันนี้ก็จะมีความซ่าของโซดานะคะแล้วก็เป็นกลิ่นหอมของยูสุสำหรับคนที่ไม่ได้ดื่มคาเฟอีนหรือไม่ดื่มกาแฟนะคะตัวนี้ก็คือโอเคเลยค่ะหอมสดชื่น มาถึงตัวนี้ค่ะสีหวานแหววนะคะจะเป็นโรเซ่เลมอนโซดาค่ะ
อา
ขออนุญาตชิม
เป็นไง
อืม แต่โดยส่วนตัวลูกเกดชอบนี้ที่สุดเพราะว่ามีความหอมมากๆหอมแบบว่าเหมือนแบบกลิ่นดอกไม้เนี่ยค่ะก็เป็นกลิ่นแบบดอกกุหลาบเลยจริงๆหอมขึ้นมาเลยแล้วก็หวานสดชื่นค่ะ
อา ส่วนผมชาไทยนาบี
ชน
อืม หอมชาครับแล้วก็ไม่ได้หวานไม่ไม่ได้หวานเลี่ยนหวานแบบหวานกลมกล่อมแล้วก็ความเข้มข้นของชาอร่อยครับ
อืมต้องบอกว่าเครื่องดื่มนี่อร่อยอร่อยทุกตัวเลยนะคะที่ดื่ม
ไหนๆก็ไหนๆใช่ ใช่
Dark chocolate lemon ช็อกโกแลตของแท้เลยครับเนี่ย
แท้ๆเลยอืม
ครับ
เฮ้ยเกดโทษนะลองชิมดู
อืมก็จะมีความแบบเข้มข้นของตัวช็อกโกแลต
เข้มข้นอาใช่ครับพี่ชาญเข้มข้น
อืม
ครับฮะมันจะเป็นช็อกโกแลตแท้เลยครับผมใช่ครับ
มากพี่ ช็อกโกแลตแท้เลยใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะ
อืม
เข้มข้นเข้มข้นพี่บอลชอบพี่บอลชอบมากเค้กช็อกโกแลต
เข้มข้นนะ
แมคคาเดเมียเค้กนะคะ หอมอร่อยนุ่มมากค่ะ
อือฮึ
สุดยอด
ที่นี่นะครับนอกจากร้านอาหารและคาเฟ่ยังมีที่พักอีกใช่ไหมครับพี่ชาญ
ครับก็ NabiCafe ของเราจริงๆแล้วเรามีที่พักก็คือ NanaResort ด้วยนะฮะคือห้องพักเราจะมีจะหลากหลายหลายแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ deluxe ส่วนของอ่างจากุชี่นะฮะก็มีกิจกรรมอะไรมากมายหลายอย่างนะฮะ
เมื่อกี้นะคะลูกเกดแอบไปกระซิบขอ voucher จากพี่ชาญมาแล้วนะคะ
อา
ครับ
ให้แฟนๆหนีเที่ยวกันเป็นพิเศษเลยค่ะนะคะถ้าใครที่อยากมาที่นี่นะคะติดตามนะคะกิจกรรมพิเศษนะคะจาก
ครับ
Facebook แล้วก็ ไอ จี จากหนีเที่ยวกันเลยค่ะ
ครับผมและยังไม่จบเดี๋ยวพี่บอลเนี่ยจะพาไปกินอาหารเด็ดอีกที่ของแก่งกระจานด้วยนะครับ
อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ขอบคุณมากครับพี่ชาญ
ครับขอบคุณ
เพื่อแฟนรายการ
วันนี้
ครับสวัสดีครับ
หนีเที่ยวกันโดย
ใช่
สวัสดีครับ
เฉพาะขอบคุณนะค
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เราเป็นเขื่อนใช่ไหมพี่
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นปลาเขื่อน
อืมตัวใหญ่มาก
เราเชื่อว่าแหมไม่อยากจะใช้คำนี้มันจะดูไม่เหมาะไม่ควรไหมมันเหมือนกับแกล้มอ่ะ
อืมๆ และนี่นี่ไข่เจียวแล้วครับต้องไม่ธรรมดาแน่นอนมาถึงที่นี่แล้ว
ไข่เจียวธรรมดาพี่
ไข่เจียวธรรมดา
แต่อร่อยครับ
โอ้ร้อนร้อนร้อน อันนี้ปลาหรือเจลลี่เนี่ยมันเด้งมากมันหนึบมากอือหือ
อืม อ่า
อา
อืม
อื้อฮือ
เอ้ย ชีวิตวันวันๆพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวเด้ คำแรกติดใจ คำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทย ก็มาตรฐานเดียวกัน ไม่ต้องบินไปกินไกล Lawry's The Prime Rib จองได้แล้วที่ lawrys thailand dot com
หลังจากที่พาไปที่คาเฟ่เด็ดๆแล้ว ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับของแก่งกระจานนะครับ ก็คือบ้านภูลลาทานนะครับผม ตอนนี้อยู่กับคุณปุ้งครับ เจ้าของที่นี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดี
รับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นยังไงมายังไงคะ ที่มาของคำว่าบ้านพูนลานทาน
บ้านภูลทานเกิดจากพ่อกับแม่สร้างไว้ก่อน แล้วก็ผมกับแฟนก็กลับมาสานต่อ
ครับ
อ่า
อืม
ทีนี้ลองเปิดเป็นโฮมสเตย์ก่อนอ่าฮะ
ครับ
ทีนี้มีเพื่อนเพื่อนมา มีลูกค้ามา
ค่ะ
อ๋อ
อ่า แล้วก็ชอบกับข้าว
อา
ทีนี้เราเลยเลยเริ่มเปิดเป็นเป็นร้านอาหาร
ผมอยากเห็นหน้าตาแล้วก็อยากชิมรสชาติแล้ว
ใช่
พาผมไปเลยดีกว่านะ
ไปกันเลยพี่
จัดว่าเด็ดไป
อ่าไปเข้าไปเลย
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มชิมอาหารเนี่ย อยากจะถามคุณฟุ้งว่าที่เนี่ยมีเมนูอาหารและอาหารเป็นสไตล์ไหนแนวไหนครับผม
เราเป็นเขื่อนใช่ไหมพี่
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นปลาเขื่อนอ่า
อื
ปลาธรรมชาติเลยพี่
ม
ปลาที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เนี่ยตัวใหญ่มากปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นปลานิลที่
ปลานิล
แต่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะพี่ เป็นปลาเขื่อนของเราเลย อ่ามาจาก
อ๋อ
คือเป็นปลาธรรมชาติแล้วไซส์ใหญ่มากนะคะ
ใช่ไซส์มันจะใหญ่ ใช่ครับ
อืม
ใหญ่มากจริง
ไซส์ใหญ่กว่า
มีหมูกระทะด้วยเหรอครับ
ใช่เลยพี่ signature เลยตัว
อ๋อ
อา
นี้
signature เลย
ไม่ค่อยจะเห็นว่าหมูกระทะอยู่ริมน้ำอย่างเงี้ย
อา
อา
อ่า ใช่ครับ
อาใช่ อันนี้ อันนี้เราไม่เคย
ใช่
ลูกค้าจะชอบ
เห็นเนาะ
ก็คือลูกค้าก็สามารถแบบว่าทานหมูกระทะปิ้งไปด้วยชมวิวบรรยากาศ
อา ชมวิวไป
ใช่
ริมน้ำไปด้วย
ด้วย
โอ้ ดีมากชิลมันชิลมากเลยอะชิลมากใช่
เปิดเพลงดื่มชิลมากใช่
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นผักกูด
ผักกูดอา
ผักกูดตรงนี้เป็นยำผักกูดครับ
ผักผักพื้นบ้าน
อืม
ผักพื้นบ้าน
ผักกูดนี่คือผักพื้นบ้านของที่นี่
จะขึ้นชื่อที่แก่งกระจานเลยจ้ะ
ครับผม
ส่วนเมนูนี้จะเป็นต้มยำปลาคัง
ปลาคังอืม
อ่า ปลาอีกแล้วใช่ไหมพี่
ปลาคังก็คือเป็นปลาปลา
อะฮะปลาคัง
เป็นปลาเขื่อน
เขื่อนอา
ปลาเขื่อนเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลไข่ตุ๋นนี่
เนื้อแน่น อืม
ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลใช่ไหมคะ?
ก็ ไข่ตุ๋นของเราจะไม่เหมือนใครนะพี่ ปกติจะเห็นแบบฟูๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ของเราจะเป็นเนื้อเนียนๆ
อุ๊
อืม
อ่า ต้องลอง
ยโอ
ต้องลองดูใช่
อื้ ม เดี๋ยวมา
เนียนพี่
ลองชิมเนียน
เริ่มที่ไข่ตุ๋นก่อนเลย
เนียนกริบเลย อา
อันนี้
<laughs>
อืม
ไข่ตุ๋นใช่เปล่าคะ?
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นครับ แล้วชิม ชิมไปด้วย กินไปต้องชิมไปนะ
<chuckles>
อา อืม นุ่ม อร่อยครับ
อืม อร่อยนะ อร่อย ไปที่พี่บอลอยากทาน มา
ต้มยำปลาคัง โอ้โฮ ร้อน ๆ ๆ ต้มยำปลาคังมันเด็ดกว่า หรือว่ามันมีเอกลักษณ์ดีกว่าที่อื่นยังไงครับ?
เรามีวิธีการทำพี่ มันจะ เราจะทำแบบไม่คาว
โอ้ ชิ้น อืม
อืม เกด
อยาก
น้ำซุปต้มยำเด็ดมากแบบ
อยากจะให้ดูว่า
เผ็ดร้อน โอ๊ย อร่อยมากครับ
ชิ้นใหญ่มาก
อร่อย
ๆ
หอมมาก หอมทุกอย่าง หอมเครื่อง
โอ้โฮ อุ้ยเอาอร่อยจริงอ่ะ
เป็นไงอร่อยนะ
อ่า
อา
อืม
อื้อฮือ อันนี้ปลาหรือเจล
สดแล้วอร่อยมาก
อันนี้ปลาหรือเจลลี่เนี่ยมันเด้งมากมันหนึบมากอื้อฮือ
อืม อันนี้เด็ดจริงๆ
ใช่แนะนำเลยครับคือถ้ามาที่นี่เมนูแรกที่ต้องสั่งต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคลังอร่อย
เพราะว่าน้ำซุปเขาสุดยอดมากเลย
อร่อยมากพี่บอล
อือฮึ
อืมนี่ยังวางไม่ลงเลยค่ะ
วางไม่ลงเลยใช่ไหมคือมันจะ
ใช่
ด้วยเนื้อปลาคังอะ
เนี่ย
มันจะนุ่มๆหนึบๆนะครับมันเหมือน
แล้วเราก็ตักชิ้นใหญ่ด้วยไง
เป็นหนึบ
มีเจลาตินหรือเจลลี่อะเนาะ
เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนไขมันไขมันของปลาเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เหมือนว่ามีความสอดแทรกความเด้งๆของตัวตัวเนื้อปลาปลาคังอยู่
ใช่ ใช่ ไขมันดีเลยนะเนี่ยไขมันดี
อืมถูกต้อง
คอลลาเจนแบบอย่างดีเลย
แล้วก็ อย่างที่พี่ฟุงเขาพูดว่าเขาเป็นปลาเขื่อนจริง
ๆใช่ครับ
ใช่
ๆมันก็เลยเหมือนได้ความสด
อืม
แล้วก็ตัวใหญ่ชิ้นใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้เมนูอะไรครับ
ปลานิลทอดลุยสวนจ้ะ
ปลานิลทอดลุยสวน
ใช่ครับ
อืม
เครื่องแบบว่า
เครื่อง
ฉ
สุด
แน่นๆเครื่องเน้นๆฉ
่ำๆพี่ฉ่ำๆเลย
ๆเครื่องฉ่ำๆ
่ำๆใช่ไหม
<chuckles>
ฉ่ำๆเลย
ได้ได้เลยครับ
อาเดี๋ยวพี่ตักให้
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเครื่องแบบ
อา
เปล่าๆก่อนเห็นเครื่องแล้วแบบว่าดูจะแซ่บมาก
ใช่เป็นไงเฉพาะเครื่องอย่างเดียว
คือจะบอกว่าเครื่องเปล่าๆก็คืออร่อยแซ่บมากอ่ะ
อา
เราเชื่อว่าแหมไม่อยากจะใช้คำนี้มันจะดูไม่เหมาะไม่ควรไหม
อืมๆ
มันเหมือนกับแกล้มอ่ะ
อืม
มันคือใช่ไหมแอะอื้ออื้อชอบมาก
<laughs>
อื้อ
<laughs>
อืม
อืม
เนาะ โอเคเปล่า
อืม
อืม
พอทานด้วยกันแล้วมันลงตัวมากๆอร่อยอ่ะ
อืม อืมมาเก็บเกาะกูดเอ๊ยไม่เกาะกูด
<laughs>
ยำผักกูดกุ้งสุก
สีสันก็คือจัดจ้านแซ่บ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชิม
แต่นี้สุดสุดมาก
ชิมน้ำยำเพราะว่าไปแต่ละที่วิธีการยำการทำน้ำยำก็จะแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ยำเหมือนกันแต่ความแบบ
อื้อฮือ
มันจะ
แตกต่าง
มันจะกรึบๆนิดนึงนะพี่
โอ้
สดกรอบ
มา
ผักกูดของที่นี่คือต้องยอมรับว่าขึ้นชื่อเลยจริงๆ
สด
ใช่ครับ
ว่าไปทุกที่สดกรอบแต่ว่าตอนเนี้ย เรื่องการยำเนี่ยจะอยู่ในเอกลักษณ์ของแต่ละที่นะครับเนาะ
ใช่
อืมอันนี้แซ่บ
ใช่
อันนี้จะหยัก จะหนักไปทางเผ็ดแต่เผ็ดแบบเผ็ดเปรี้ยวนิดนึง
อืม
เปรี้ยวใช่
แต่อร่อยกลมกล่อม
เปรี้ยวหวาน
ครับผมใช่อันนี้เผ็ดนำ
เห็นพี่ทานอร่อยผมจัดมาให้อีกสามเมนูเลยครับผัดชาปลาคัง
โอ้
ผัดฉ่าปลาคังโอ้ดูหน้า
อ่ะอ่าใช่พี่
เนื้อเน้นๆน่ะ
อา แล้วนี่นี่ไข่เจียวนะครับต้องไม่ธรรมดาแน่นอนมาถึงที่นี่แล้ว
เนื้อเน้นๆไข่เจียวธรรมดาพี่
ไข่เจียวธรรมดา
<chuckles> แต่อร่อยครับอร่อยกว่าทุกที่
แต่อร่อย
อ่า
<chuckles>
โอ
อ่ะ
ใช่
เค
พี่บอล
ใช่ครับ
เอ
แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูสามชั้นทอดน้ำปลา
อ อีกหนึ่งเมนู สามชั้นทอดน้ำปลาโอเคแต่เราก็บอกว่ามาถึงที่นี่ไข่เจียวต้องไม่ธรรมดาอันนี้ไข่เจียว
โอเค
ไข่เจียว
ธรรมดา
ธรรมดาแต่อร่อย
ธรรมดาเขาเรียกว่าตบมุกถูกต้อง
ใช่
โอเคเลย
มา พี่บอล
โอเค
ไข่เจียวไข่เจียวธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เออไข่เจียวธรรมดา
เพราะว่าลูกค้ามาจากกรุงเทพทานไข่เจียวทุกทุกเจ้าเลยครับ
ไม่ ใช่
วิหอมอ่ะ
อืม
อืมอร่อย
อร่อย ผัดฉ่าปลาคังนะครับผม อืมคือเนื้อปลามันอร่อยอยู่แล้วแต่พริกแกงหรืออะไรที่ที่ทำอ่ะมันอร่อยมากเกดเกดลองชิมพี่ชอบเครื่องผัดฉ่าคือตัวปลาเขาอ่ะมันแน่นอยู่แล้ว
ใช่ไหม ดูดิ อืมอืม
เห็นไหม
อืมอร่อย
ถ้าปลาสดแน่นสามชั้น
ของโปรดพี่บอลมากค่ะ
ทอดน้ำปลา
รู้ใจพี่บอลเลยอันเนี้ย
อืมอือหือ
อืม
อืมมาแล้วนะครับกับอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือหมูกระทะริมน้ำนะครับหมูกระทะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ลูกเกดแอบเห็นค่ะพี่ฟง
ริมน้ำ
ครับ
อันนี้ผักที่เป็น
อ่า
signature ผักท้องถิ่นของที่นี่
อาใช่ครับ
หมูกระทะที่นี่นะคะเสิร์ฟผักกูดด้วย
ใช่ต้องมี
ใช่ครับอืม
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยสุดยอดมากแล้วที่สำคัญคือให้มาเยอะมาก
ผักกูด ครับ นอกจากเมนูหมูกระทะริมน้ำที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ยังมีเมนูอีกมากมายหลายอย่างเลย
ค่ะ
มีอีกมากมายเลยครับ
ใช่ไหมครับ อืม
วันหยุดแล้วนะคะใครหาที่พักผ่อนที่ทั้งสวยแล้วก็สงบแบบนี้นะคะติดริมแม่น้ำและแถมมีอาหารอร่อยๆแบบนี้ด้วยนะคะตามรอยเราสองคนมาได้เลยนะคะ
ครับผม
ที่บ้านพูนลาทานค่ะ
ครับผมคุณฟุ้งมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนรายการหนีเที่ยวกันไหมครับ
ยังไงขอฝากร้านอาหารที่เล็ก ๆ แต่ว่าจริงใจอย่างงี้นะครับ ขอเชิญมาลิ้มลองอาหารที่รสชาติเด็ด ๆ อย่างงี้นะครับ
อื
ขอบคุณครับ
มครับผมขอบคุณคุณฟุ้งมากเลยนะครับคุณฟุ้งอาจจะ
โอ้ยน่ารักมากขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณครับ
พูดไม่เก่งนะโอ้โหน่ารักมากครับผม
น่ารักมากแย่จริงใจที่สุดและที่สำคัญอาหารอร่อยมากค่ะ
ใช่
ขอบคุณ
อืม
ใครอยากตามรอยเราสองคนนะคะมาได้เลยนะคะนี่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดจะตามรอยจริงๆนะคะที่
ครับ
NabiCafe แล้วก็มาต่อที่นี่เลยบ้านพูนลาทาน
อาใช่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมอืม
ใกล้ๆกันเลยค่ะที่นี่นะคะนอกจากอาหารเด็ดแล้วเนี่ยราคาก็ยังน่ารักอีกด้วยนะคะที่สำคัญได้บรรยากาศนี้วิวแบบนี้ก็อยากจะให้เชิญชวนมาเที่ยวที่แก่งกระจานกันเยอะๆนะคะยังมีร้านเด็ดๆอีกมากเลยค่ะแต่อยากจะบอกว่าร้านนี้รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะมาเจอคุณฟุ้งพูดน้อยน่ารักแบบนี้ด้วย
อือฮึ ครับผมใช่ครับผม
มากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วพบกันครับฮะ
อ๋อก็คืออันนี้จะเป็นแบบเหมือนแบบว่าให้อื
อ๋อเหมือนสนามเด็กเล่นของเขาอา
มน่ารักมาก
ให้เขาได้รีแลกซ์เหมือนสนามเด็กเล่นให้ผีเสื้อเขาได้มาบินคลายเครียดแล้ว
โอ้เอาตัวใหญ่เลย
อืม
อ่าอย่างนี้
มาแล้วนะครับกับอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือหมูกระทะริมน้ำนะครับอาเอ้าขำอะไรกันเอาเลยครับ